ท่านโฆษกครับช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แล้วเนี่ยดียังไงครับ
ก็จะได้รับการคุ้มครองนะคะจากสำนักงานประกันสังคมในเรื่องของกรณีเงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อท่านต้องเจ็บป่วย หรือในเรื่องของกรณีทุพพลภาพ แล้วก็ในเรื่องของกรณีเสียชีวิตก็จะมีค่าทำศพให้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าท่านอยากจะมีเงินออมไว้ใช้ยามเกษียณหรือยามอายุเยอะนะคะ ท่านก็สามารถที่จะสมัครทางเลือกที่มีเงินออมได้ค่ะ
แล้วคนกลุ่มไหนบ้างครับที่จะสมัครเป็นมาตรา 40 ได้ครับ
ก็เป็นประชาชนทั่วไปเลยนะคะที่มีอายุตั้งแต่ 15 ถึง 65 ปีนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกจ้างในสถานประกอบการนะคะ ก็เป็นพวกพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายได้หมดเลย หรือว่าจะเป็นอาชีพขับรถรับจ้างนะคะ หรือจะเป็นฟรีแลนซ์ก็สามารถที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ได้ค่ะ
แล้วต้องส่งเงินสมทบเดือนละเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่ทางเลือกนะคะ ถ้าทางเลือกที่ 1 ก็จะได้รับการคุ้มครอง 3 สิทธิประโยชน์ด้วยกัน ก็คือเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วย แล้วก็เงินทดแทนกรณีทุพพลภาพ แล้วก็ค่าทำศพกรณีตาย อันนี้ก็จ่ายเดือนละ 70 บาท แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้เงินออมเพิ่มนะคะ ก็เลือกทางเลือกที่ 2 ก็จ่ายเงินสมทบเดือนละ 100 บาท แต่ถ้าเกิดว่ากำลังจะมีบุตรนะคะ หรือมีบุตรที่อายุไม่เกิน 6 ขวบ อยากจะได้รับการคุ้มครองเรื่องของกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ ก็มาเลือกทางเลือกที่ 3 จ่ายเงินสมทบเดือนละ 300 บาทค่ะ
ขั้นตอนการสมัครยุ่งยากไหมครับ สมัครได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ไม่ยุ่งยากเลยนะคะในการสมัครมาตรา 40 นะคะ ท่านก็สามารถที่จะสมัครนอกจากจะมาที่สำนักงานประกันสังคมแล้วนะคะ ก็ยังสามารถสมัครผ่าน 1506 ก็ได้นะคะ หรือจะสมัครผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมก็ได้นะคะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็เลือกเมนูที่เขียนว่าลงทะเบียนมาตรา 40 หรือท่านจะสมัครที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ก็ได้ค่ะ และเมื่อท่านเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 แล้วนะคะ อย่าลืมชำระเงินสมทบอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมอย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ท่านก็สามารถที่จะเลือกชำระเงินสมทบได้หลายทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหักผ่านบัญชีธนาคารนะคะ หรือไปชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือหน่วยบริการอื่นๆของเราค่ะ